โอเคครับผมก็มาต่อกันใน part ที่3เนาะใช่น่าจะเป็น part ที่3แหละ
Welcome back.
ไม่มีอะไรขายเลยแฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ <coughs> โทษทีครับ โอเค เดี๋ยวเราน่าจะต้องไป เดี๋ยวผมขอไปบ้านก่อน ตอนนี้เราต้องไป107เราต้องซื้อ อะไรหรือเปล่า ข้อมูลไหม ซื้อข้อมูลซะหน่อย แล้วก็ดูซิมีงานจ้างไหม มีเลย มีดิ107นี่ไง โอ้โห กูจอมโจรทุบชักโครกแล้ว พัฒนาจากกระจกเป็นชักโครก ชักโครก หน้าต่าง แก้ว โอ้โห ให้กูหวดยับเลย ไปแล้ว เราไป107น้ำหน่อย คอแห้ง 107เหรอ เราต้องไปดูลาดราวก่อนนะ เราต้องไปดูลาดราว โอ้โห มงเสา เต็มเต็ม โอเค 107โห มีคนอยู่บ้านเนาะ อ๋อ ไม่ใช่ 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 เวลาลงมือคือ8โมง ถึง 10 โอเค 1นาที 2นาที 3นาที มีเวลา3นาที 3นาที เบาะแสมีอะไรอีกไหม มีเงินเยอะมากที่ประตูหน้าเหรอ โอเค ต้องขโมย สร้อย ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปนอนกันก่อน <coughs> นี่ไอ้จุดจอดรถนี่มันมีไว้ทำอะไรไว้ในแมป ขอดูหน่อยสิ เฮ้ย นอนได้นี่ อ้าว ง่ายเลย 8โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ที่บ้านน่าจะไม่มีคนแล้วนะ แต่เราจะเข้าทางไหนดี อ่ะ นี่ไง เดี๋ยวลองเช็คประตูหลัง ประตูหลังเป็นล็อกอะไรนะ โอ้ สบายเลย ชิวๆ โอเค เดี๋ยวเราไปทำภารกิจก่อนดีกว่า นี่ โอเค เรียบร้อย ตังมาก่อน อ่ะ พวกนี้ไม่ค่อยอยากเก็บอ่ะ มัน ถูกไป ไข่ไว้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไล่ทำภารกิจเลยดีกว่า นี่ไง มีซ่อนอีกไหม มีซ่อนอีก เอ้ย เดี๋ยว เอามา โอเค เหลือ เอาของง่ายๆก่อน ของง่ายๆก่อน ไม่มีอะไร นี่อะไรอ่ะ โทรศัพท์ไว้ มีเงินเก็บ ข้างล่าง เอามา ไปด้วยแล้วกัน บ้านนี้ตังค์เยอะดีจังเลยเว้ย นั่นไง มีละ โอเค พอก่อน เดี๋ยวเราไปเคลียร์ภารกิจกันก่อนดีกว่า ปากบอกว่าจะไปเคลียร์ภารกิจแต่ก็ไม่ไปสักทีเนาะกู เฮ้ย โทรศัพท์เอาไปด้วย เดี๋ยวไปเอาสร้อยก่อน เรียบร้อย นาฬิกาปลุกเหรอ เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง เก็บโทรศัพท์มาเพียบเลยว่ะ ทีวีเหรอ เฮ้ย มีพาเอ้ย นี่กีตาร์ เอาเต็มว่ะ ไม่เอาละ นี่ ภารกิจของเรา โอเค เหลืออะไรอีก โอเค ครบแล้วนี่ ใช่ไหม 107 อ๋อ หน้าต่างชั้น2 โอเคได้ เอ๊ะ มันจะมีสัญญาณการขโมยเปล่าวะ ไม่มี โอเค เสร็จละ ปรินเตอร์ไป เอ๊ะ แต่ปัญหาคือ เรายังไม่ได้ไปเคลียร์ประตูหน้าเลยนี่หว่า เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน โอเค เดี๋ยวเร็วๆๆๆเดี๋ยวคนมาเห็นเร็วๆๆๆเจ้าของบ้านมันจะมาแล้วเว้ย อ้าวไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับผม ไง แบบเนียนๆเลยอะครับผม เนียนๆ โคตรโจรย่องเบา แต่แหม แม่ง จ้างให้เราไปฟาดชักโครกเงี้ย ฟาดแก้วเงี้ย ฟาดทำไมครับ ต้องเอสแล้วหรือเปล่า ต้องเอสแล้วหรือเปล่า โอ้โห โหดขนาดนี้
Always remember to break down the jewelry. There's a tool for it in the shop.
ให้ซื้อของงั้นเหรอ อ๋อ ดูตลาดมืดหน่อยสิ โทรศัพท์ เราเตอร์ ไอ้พวกนี้ยังหาไม่ได้เลย ไม่รู้มันอยู่ไหน โอเค นี่ เราต้องซื้ออันนี้ โอเค ซื้อมา Skill point เหลือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยอัพ เราไปขายของกันดีกว่า ไป junkyard ก่อน เดี๋ยวเราไปดู junkyard ก่อนว่ามัน
Howdy.
รับซื้ออะไรจากเราได้บ้าง เอ้ย ได้ นี่ไง โอเค ค่อยไป pawn shop
Welcome back.
มา มีอะไร เฮ้ย วินเตอร์ขายแพงว่ะ 400เลย แจ๋ว อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ไปก่อน ค่อยเราน่าจะต้องไปแกะก่อน นี่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ แงะ นี่ แงะ นี่ แต่ไอตรงนี้ผมไม่ชอบตรงนี้เลยนะ มันใช้เมาส์หมุนอิสระไม่ได้อะมันต้องใช้แบบ WASD หมุนน่ะ น่าหงุดหงิดนิดหน่อย เนี่ย เราจะหมุนไปทางขวา เราก็ต้องกดตัว A
A professional knows how to handle a real safe.
สับสน
Are your lockpicking skills up to the job?
โอ้ เราได้เรียน skill ละ พอดีเลย lockpick level 10ใช้2 point พอดีเป๊ะดีที่ยังไม่อัพ โอเค ให้เราเปิดเซฟไหนอะ เซฟนี่เหรอ อ๋อ โอเค ตู้เซฟ ตู้เซฟ แล้วเรามีเงินซื้อปะเนี่ย เรามีอยู่แค่ 2,800 เอง โอ้ ไม่พอ อีกนิดนึง ถ้างั้นเดี๋ยวลองดูสิ มีงานจ้างหรือเปล่า ขอที่เงินดีๆหน่อย 113หรอ อันนี้ดีกว่าง่ายดี 106 ไปทุบจาน นี่ บวกการนี่ด้วย ไปทุบซิงค์ ได้ เฮ้ย เดี๋ยวทุบจาน เดี๋ยวทุบซิงค์อะไรก็ไม่รู้ แต่106เราเคยไปหรือยังนะ ครับใครครับค้าว่า106จะยังไม่ได้ไปเดี๋ยวค่อยไปดีไหมนะ เพราะเราต้องซื้อข้อมูลอีกอะ ผมว่าเราไป ขโมยของที่บ้านที่เราเคยขโมยดีกว่าเอ้ย เดี๋ยวนะเรามี 2,800 เดี๋ยว ได้แล้วที่ผมดูอะไรผิดวะเนี่ย นี่มัน 2,500 ผมมีอยู่ 2,800 โอเคได้แล้ว อ่ะ ไม่ยากไม่ยาก อ้าวเลย แหมเพิ่งจะพูดเมื่อกี้นี้ โอเค โอเค สวย
An important document has gone missing from Mr.
ทางไงวินนี่ ให้ผมไปไหนพี่วินนี่
Lombardi's desk. I've got a feeling it's in Greenview 102.
102
Be a good debt slave and check it out for me.
102มีไหม05 05 06 0 113โอเคไม่มี102ก็ได้ เราเคยมีข้อมูลบ้านหลังนี้ไหมเนี่ย ไม่มีด้วย โจรกรรม เอกสารเหรอ101 102 102หลังนี้ มีทางอ้าวมี มาแล้วจ้า โอ้ย เราเข้าทางหน้าต่างไม่ได้เว้ย เฮ้ย เห็นเหรอ เห็นหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหคนมันเดินเยอะ มันเข้าไม่ได้อะ เราต้องเข้าทางกระจกด้านหลังว่ะ ใช้ที่ตัดกระจก สงสัยต้องไปฟาร์มแล้วล่ะแบบนี้ ผมว่านะ เดี๋ยวไปดูบ้านอื่น ปล้นบ้านอื่นก่อน ไหนๆก็มาแล้ว หาตังค์สักหน่อย อุ๊ย อะไรครับเนี่ย นึกอยากจะชนเสาก็ชน ตอนนี้เวลานี้ มีบ้านไหนน่าสนใจบ้าง ไม่มีเลย เราเอาบ้านนี้อีกรอบแล้วกัน เราไปนอนก่อน เราไปนอนลานจอดรถได้ มีลิฟต์ด้วย นี่เลย เราจอดตรงนี้เลย แล้วเราก็นอนเลย ง่ายๆ เห็นไหม เสร็จปุ๊บ เราก็ออกปล้นเลยครับ ออกปล้น ออกปล้น เดี๋ยวนะบ้านหลังนี้รู้สึกจะเข้าด้านทางนู้นได้นี่ เราเคยมาแล้วรอบหนึ่ง สบายๆครับบ้านหลังนี้ นี่มันสวนหลังบ้านเราชัดๆ เฮ้ย มีเงินตกที่พื้นด้วยเว้ย อ่ะ เอามา ครั้งที่แล้วไม่ได้เอา กดไว้ก่อน อือฮึอือฮึ นี่เราจะกวาด ให้ได้เยอะๆ กวาดของมีค่าก่อนนะ อือฮึอือฮึไม่มีอะไร เฮ้ยทำไมของผมเต็มแล้ววะ ผมยังไม่ได้ไปขายของเหรอ จริงดิ นี่เราโยนข้ามกำแพงได้ไหม อ้าวได้ เรารูปไปได้สอง อ้าวไม่ใช่เดี๋ยวทีวีไปแทนก็ได้ ของเต็มแล้วเราก็ต้องไปอยู่ดีอ่ะ อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวต้องวิ่งหาตังค์เอา ลองไถ่ตู้ดูเผื่อเจอเงิน ของเราเก็บอะไรไม่ได้อีกแล้วอ่ะ โอ้โอ้บัก เนี่ยเก็บไม่ได้เลยเฮ้ย เวรมีคนเห็น เนี่ยเก็บไม่ได้เลยอ่ะโอ้เสียดายจัง ไม่เป็นไร เน้น หาเงิน เงินอยู่ไหน เอาเงินมา ตัวนี้มีไหมไม่มีแล้ว เอ๊ะชั้นสองล่ะ เก็บไม่ได้สักอย่างของกูเต็มหมดเลยแม่งเอ้ยกีตาร์ก็เอาไปไม่ได้ ทีวีไม่เอา เงินอยู่ไหนเงินจะเอาเงิน โอ้ยนาฬิกาปลุกอีกไม่เอา หมดแล้วมั้งนี่ห้องน้ำแล้วนี่ มีเงินซ่อนไหม ไม่มี อะไรเลยโอเค ไปดีกว่า อย่าเด้ออย่าเด้อแอบแล้ว เออ ชิบหาย ออกไงวะเนี่ย อ๋อออกทางนี้ก็ได้นี่หว่า เออ โอเค นี่ของเราอยู่นี่ เดี๋ยวเราไปเลื่อนรถก่อน จะได้เก็บของง่ายๆ ไป หลังบ้านครับพี่น้อง ปึ๊บ นี่ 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 ไป เดินไปเลย จะได้ไม่ต้องเห็น จะได้ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องเห็น โอเค ไป เรียบร้อย เรากลับทางนี้เลยดีกว่า วิ่งขึ้นยาวไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวชนคน ปึ๊บ กลับบ้านก่อน เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน <coughs> ตลาดมืดมีใครต้องการอะไรที่เรามีบ้างไหม โห ไม่มีเลยอ่ะ เอ้ย มี นี่ มีคนอยากได้ไมโครเวฟ ถ้าขายแบบนี้มันจะได้เงินเยอะกว่าไปขายที่ร้านนะ แต่แค่ว่ามันไม่ค่อย ขายได้ทุกชิ้นน่ะ ถ้าเรามีของตรงที่ตามที่มันต้องการก็โอเคอะ ถ้ามีของตรงตามที่มันต้องการเราก็ชิวๆแล้วขายได้เงินเยอะ แต่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่หรอก นี่ อ่ะ เอาไป มีน้อย แต่มันก็คือเงิน สวัสดี ครับป๋า
Welcome back.
ขอตั้งหน่อยดิป๋า นี่ ขายได้แล้ว โอเค โอเค ตอนนี้เรามี 1,800 แต่ถ้าจะไม่ผิดมัน 2,000 เท่าไหร่วะ ที่ตัดกระจกเนี่ย นี่เลย 2,500 โอ้โห ขายเท่าไหร่ 700 ลองปล้นใหม่ 107 เหมือนเดิม บ้านนี้มีของอีกเยอะ เราไปเอาได้อีก ไป เดี๋ยวเราไปนอนก่อน เราไปงีบก่อน ใช่เหมือนเดิม งีบรอเวลา ดิฟโชว์หนึ่งทีเลยครับ เป็นไง โอ้โห จอด แล้วก็นอน ย้อนเนี่ย ย้อนกลับไป8เรียบร้อย ปึ๊บ โอเค เฮ้ย มีวิธีง่ายกว่านั้นไง ขับรถไปข้างหลังเลย โอ้โธ่ ก็ทางเข้าเราอยู่ตรงนี้ ง่ายๆ เปิดฝาหลังไว้ด้วย ครับ นี่ เข้าแบบง่ายๆ easy อันนี้จะกวาดให้หมดเลย ไหนมีอะไรอีก เอามา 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 จะเริ่มจากกวาดชั้นล่างให้เรียบเลย โคมไฟ ยกเขาไม่ให้หมดบ้าน บอกเลย โทรศัพท์ เต็มแล้วเหรอ โอ้ เต็มไวจังวะ โอเค เต็มแล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรูปเถอะครับ รูปเล็กรูปน้อย รูปเล็กรูปน้อยไม่ได้ เราต้องเป็นรูปใหญ่ละ เฮ้ย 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 โทษ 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 แม่ วิ่งเพลินไปหน่อย ลืมไป กูเป็นโจร วิ่งซะไม่กลัวชาวบ้านชาวช่องเขาได้ยินเลย เอามา ไปละ เหลือกีตาร์อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาเอา หลับสักตื่นนึงอะ วับ นี่ ชิวๆครับผม สิวๆ นี่ โอ้โห เฮ้ย อะไร อะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่ไหนหรอก บ้าเปล่า อ้ว โอ้โห รถพังเลย รถกูน่ายู่เลย ไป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  อะไร เบรกนิดเบรกหน่อยทำไมหาว่าเป็นทำเสียงดัง โอ้โห คนพวกนี้นี่มันเกินไป แม่ รวบให้หมด มีอะไรรวบได้รวบให้หมด โอ้ได้ achievement ด้วย ตลาดมืด นั่นไง แค่นี้เองเหรอ โถเอ้ย อะไรวะ จังยาร์ดดิ เผื่อเขาจะมีอะไรรับซื้อจากเราได้บ้าง โทรศัพท์เก่าๆ โอเค ขายไป ที่เหลือก็ไปลงพอช็อปให้หมด จบ ง่ายๆครับผม
Welcome back.
Welcome back โอ้ นิดๆหน่อยๆเองว่ะ ช้าว่ะ ผมว่าต้องไป งานรับจ้างแหละ ต้องรับจ้างละ ไหน ขอดูหน่อยสิ เอ้ย 101 ว่ะ ขโมยรูปภาพเหรอ เงินเยอะด้วย อันนี้ 103 แต่เรารับงาน 106 มาแล้ว แต่เรายังไม่ได้ซื้อข้อมูลของ 106 ไง ดังนั้นเราซื้อข้อมูลของ 106 ดีกว่า แล้วก็ไปปล้นมันด้วย เนี่ยมีรูท2จุดเลย จัดไป มาเช็คเลย 106 เวลาลงมือมีแค่ 2 นาที 12 ถึง 13 Window Open in the back เปิดกระจกไว้ด้านหลัง อ้าว สบาย